ตอนนี้เหมือนสายไฟผมนะสายไฟผมเนี่ยสมมติเจอน้ำมันร้อนๆหยดใส่
นายกอบจ.ชลบุรี ท่านนายกเทศบาลเมืองชลบุรี ผู้บริหารเทศบาลและผู้บริหารการสื่อสารมาจัดเก็บสายสื่อสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่รกรุงรังจำนวน
ก็คือตัวที่กระทำก็คือสุดท้ายก็คือเป็นเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ จริงๆแล้วถ้าเฉพาะหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็มีเส้นทางในการดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ เนี่ยตั้งแต่ผมย้ายมานี่เราก็ทำ เขาเรียก ครับก็วันนี้จริงๆก็คือ ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องครับจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สำเพ็งนะครับซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีข้อกังวลนะครับว่าทั้งเข้าใจความกังวลของประชาชนด้วยนะครับว่า มันก็จะมีการตั้งคำถามมาจากประชาชนว่าเหตุการณ์แบบสำเพ็งเนี่ย มันจะเกิดกับพื้นที่ตัวเองหรือเปล่านะครับก็เลยเป็นที่มาของการทำกิจกรรมวันนี้นะครับก็คือหลังจากเกิดเหตุ เราก็ร่วมกับผู้บริหารช่วยกันวิเคราะห์นะครับเพื่อตั้งคำถามว่าถ้าไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นเราต้องทำยังไงนะครับก็เลยได้เป็น กิจกรรมวันนี้ก็คือเราจะส่งคนออกไปตรวจสอบที่ซึ่งสำรวจไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจุดเสี่ยงที่จะเกิดเหตุคล้ายๆกับทาง ไฟไหม้ที่สำเพ็งเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนบ้างซึ่ง จุดที่เราประเมินแล้วก็คือในพื้นที่ชุมชนที่เป็นบ้านเรือนไม้เก่านะครับจุดนี้จะเป็นความเสี่ยงที่เป็นสูงอันดับแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำวันนี้นะครับก็จะเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือการปรับปรุงในส่วนของสายสื่อสารนะครับที่มันมีส่วนในไม่ ส่งเสริมหรือเพิ่มความรุนแรงของการเกิดอัคคีเพลิงนะครับส่วนของเราก็ต้องแก้ไปด้วยนะครับเช่นเรื่องของการตรวจสอบลุงสาหม้อแปลงเพื่อให้มั่นใจว่า สมรรถนะหรือคุณภาพของหม้อแปลงเนี่ยมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ซึ่งจะไม่ก่อให้เกิด เป็นต้นเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับรวมทั้งเราก็จะถือโอกาสในวันนี้ด้วยในการปรับปรุงระบบจำหน่ายเราเช่นระบบจำหน่ายแรงต่ำซึ่ง มาตรฐานเดิมอาจจะมีบางส่วนที่ไม่มีการหุ้มฉนวนนะครับมันก็จะมีเรื่องของการ รั่วไหลของสายไฟฟ้าบ้างซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุของการเกิดการชัดลัดวงจรกับทางสายสื่อสาร เราก็จะถือโอกาสแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับคือปรับปรุงแรงต่ำเรานะครับให้เป็นตรงตามมาตรฐานใหม่คือเป็นสายหุ้มฉนวนเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องการเกิดลัดวงจรกับสายสื่อสารซึ่งก็เป็นต้นเหตุของการเกิดไฟไหม้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้เนี่ยจะเป็นการทำในส่วนของทั้งการไฟฟ้าภูมิภาคแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการก็มีหน้าที่ในการเอาพวกสายสื่อสารนะครับที่เป็นความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นสายลูปที่เราเห็นทางมุมนู้นนะครับที่เป็นมุมเยอะๆเนี่ย ก็ต้องเคลื่อนย้ายออกจากหม้อแปลงเพราะว่ามันเป็นจุดเสี่ยงนะครับแล้วก็ของไฟฟ้าก็ปรับปรุงในส่วนของ ตัว สายนิวตันที่ไม่มีหุ้มฉนวนนะครับซึ่งเราคิดว่าพอทำกิจกรรมนี้แล้ว ความเสี่ยงที่เป็นแบบ สำเพ็งก็จะลดไปนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ตอนนี้สั่งการทำทั้ง5จังหวัดที่ผมรับผิดชอบครับก็คือตั้งแต่ฉะเชิงเทราจนถึงตราดครับ ตอนนี้เนื่องจากชลบุรีมันจะมี 10 หน่วยย่อยนะครับ ก็กระจายกันทำหมดแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เรามุ่งเป้าไป วันก่อนสั่งการไปคือจัดลำดับความสำคัญคือเอาไปที่หม้อแปลงที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพราะพวกนี้มันจะมีน้ำมันปริมาณเยอะ ก็จัดการพวกนี้ก่อนว่าความเสี่ยงมันสูงเพราะว่าถ้าเกิดเหตุกับพวกนี้เนี่ยโอกาสผลกระทบมันจะกว้างนะครับ ก็ตอนนี้ 5 จังหวัด ผมจำเฉพาะชลบุรีนะ5 จังหวัดเนี่ยหม้อแปลงขนาดใหญ่เรามีประมาณ 150 ตัวนะครับ ตอนนี้คือ150 ตัวเนี่ยสั่งจัดการหมดนะครับ แล้วก็พอได้นี่หมดก็ค่อยๆมาทำกลุ่มเล็กๆต่อนะครับ ก็ตามแนวคิดก็คือหม้อแปลงที่ตั้งอยู่บนนั่งร้าน เราจะตรวจสอบแล้วก็จัดการหมด แต่ว่าจัดลำดับความสำคัญตามนี้ครับเอาตัวใหญ่ก่อน